สวัสดีครับ มงคล 21 ไม่ประมาทในธรรม อันธรรมะปฏิบัติขจัดทุกข์ ช่วยชี้นำหนทางสุขไว้ทุกอย่าง ให้นำคิดมัชฌิมาหาสายกลาง ไม่สุดโต่งทั้งบนล่างสร้างนิวรณ์ ต้องรำลึกตรึกตรองครองสติ สมาธิถึงที่สุดเพื่อหลุดถอน สุขสงบอยู่ภายในไม่สั่นคลอน มีระบบมีขั้นตอนก่อนกระทำ สิ่งสำคัญเตือนใจไม่ประมาท ไม่เขาขาดลืมตนจนถลำ มันทำดีละเว้นชั่วให้กลัวกรรม ไม่ประมาทในทางธรรมจนลืมตัว ครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์ ขนาดตัวเราเองบางทีก็ยังทำไม่ถูกใจตัวเอง แล้วจะให้ทุกคนทำให้ถูกใจเรามันเป็นไปได้อย่างไร เมื่อย้ายบ้านขนทรัพย์ไปได้ครบ พอย้ายภพทรัพย์สินก็บินหาย มีแต่บุญและบาปทาบติดกาย ยังไม่สายหาธรรมะมาค้ำใจนะครับ